ฟ้าครึ้มๆ ข้าวก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ หลอมแหลมมากครับ ดูหญ้าดิ เป็นไง น่าชื่นใจไหมฮะ ไม่มีข้าวเลยครับแทบไม่มีข้าวเลยมีแต่หญ้า นะอันนู้นเสร็จแล้วนะอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะ ยังไม่เต็มอุ้มเลยฮะ ดีแต่เจ๊งครับทำนาแบบนี้ เจ้าของนาขึ้นไปครับเสี่ยแม็ก น่าจะได้อยู่ประมาณ2อุ้มเลยละครับ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ รอบคันก็ประมาณนี้เลยเอา10 ล้อไปจอดมาทัลเลอร์ไปจอดมาครับ เลยไม่ทันได้ถ่ายให้ดู ข้าวเป็นเบอร์20ครับข้าวหวาน ก็น่าจะดีแค่อันนี้ครับคุยกับเจ้าของนาเบื้องต้น ข้างล่างก็อันกลางก็มีดีดข้างล่างน่าจะที่รถเกี่ยวอยู่น่าจะ หญ้าเต็มเลยครับ นาก็ประมาณ 15-16 ไร่ สักเต็มเที่ยว6 ล้อก็ยังดีเนาะ <laughs> รอชมกันครับว่าจะได้มากได้น้อยอะไรยังไงโอเคฮะ ฟ้าครึ้มๆ ข้าวก็จะประมาณนี้ครับประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ หลอมแหลมมากครับ ดูหญ้าดิ เป็นไง น่าชื่นใจไหมฮะ หัวจะปวดเลยแล้วนาเช่าด้วยครับกับเจ้านะนาเช่าด้วย เหงาเลยแบบนี้ ข้าวก็ราคาดี ฟางแทบไม่ออกเลยครับไม่ค่อยมีข้าว หญ้ามันขี่หมด อากาศก็ครึ้มครับแต่ร้อนมากเลยร้อนแบบอบอ้าวลมไม่พัดเลยดูต้นไม้ดิ มันก็ดิกเลยฮะ ไม่มีแดดนะครับแต่ร้อน ร้อนมากเลยตอนนี้ ยืนเฉยๆนี่เหงื่อออกเลยนะ เก็บข้างต้นไม้ฮะ แย่จัง ข้าวราคาแบบนี้แล้วเฮ้อท้อ ไม่มีข้าวเลยครับแทบไม่มีข้าวเลยมีแต่หญ้า นะอันนู้นเสร็จแล้วนะอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะ ยังไม่เต็มอุ้มเลยฮะ นี่แต่เจ๊งครับทำนาแบบนี้ มาเจออันนี้ข้าวไหลดีมากเลยครับเพื่อนๆข้าวดีสุดแล้วอันเนี้ย อัน ลองไปยังดีครึ่งไม่ดีครึ่ง อันนี้แน่นสุด ถ้าเทียบในนาเนี่ยนะ เจ้าของนาขึ้นไปครับเสี่ยแม็ก น่าจะได้อยู่ประมาณ2 อุ้มเลยละครับ ฟ้าก็ ไม่แดดเลยครับวันนี้ครึ้ม ใส่ไปแล้วครับอุ้มนึงไม่เต็มดีเท่าไหร่ อุ้มนี่จะเต็มหรือเปล่าเดี๋ยวลองต้องรอชมฮะ ก็ไม่ได้อยากถ่ายมากครับ แต่เข้าใจเราข้าวไม่ดีเนาะ มัน จะเท่ากับว่าไปประจานเขาหรือเปล่า มันก็ พูดยากเนาะ แต่ก็ยังว่าแล้วครับ มีคนเข้ามาถามว่า ข้าวเบอร์นั้นเบอร์นี้พันนั้นพันนี้ได้ผลผลิตมากแค่ไหน มันอยู่ที่ข้าวส่วนหนึ่งครับ ถ้ามันดีมันก็ได้นะ ถ้าไม่ดูแลไม่ถึงมันก็ ให้พันธุ์ข้าวดีแค่ไหนมันก็ไม่ได้เหมือนกันฮะ มันต้อง อย่างว่าแหละครับ มันจะไปฟันธงว่าทำพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ผลผลิตมันจะได้เท่านี้ มันถ้าดูแลไม่ดีมันก็ ไม่ได้แล้วครับ องค์ประกอบมันหลายอย่างด้วยครับ สภาพอากาศก็มีส่วน ดินก็มีส่วน การใช้ปุ๋ยใช้ยา การดูแลก็มีส่วนทั้งหมดฮะ ก็ มันต้องดูแลครับ ถ้าดูแลดีอะไรก็ ทำได้ครับ ไร่ละเกวียน น้อยฮะที่จะไม่ได้ แต่ถ้าดูแลไม่ถึงนี่ให้พันธุ์ข้าวที่เขาการันตีว่า เกวียน40เกวียน50ยังไงก็ไม่ได้ฮะ เรียบร้อยฮะ เสร็จพอดี ประมาณ2อุ้ม 2อุ้มไม่เต็มฮะ อุ้มแรกก็ไม่เต็ม อุ้มนี้ก็โผล่ เกือบเต็มอุ้มแรกอะอุ้มนี้ก็โผล่เกือบเต็มเหมือนกัน ก็น่าจะอยู่ประมาณ4เกวียนฮะ ได้4เกวียนได้ ส่งงานเป็นเนียนๆครับ ไม่เนียนก็มีแถวนี้ แล้วก็มีมุมโน้นนิดหน่อย เพราะว่ารอยมันมีน้ำครับ ตามสภาพเนาะ15 ไร่ ไม่ขาดแน่ ข้าว ไม่ถึง2อุ้ม ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยฮะ เดินออกมาแล้วกำลังขึ้นเทรลเลอร์ นู่นนะครับ ตรงต้นตาลแล้วข้างๆต้นตาล ก็กำลังขึ้นฮะ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไว้ในเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไปแล้วฮะ วันนี้บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ